ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher เอค่ะ ในรายวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรักค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์มาเลยค่ะเด็กๆ แล้วเปิดไปที่หน้า 25 นะคะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆเจอหนังสือแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะมาระบายสีรูปบ้านนะคะ ค่อยๆระบายค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ teacher ก็จะใช้สีม่วงค่ะ ระบายตัวบ้านนะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีได้ตามจินตนาการที่หนูชอบเลยค่ะ หมุนนะคะ ไม่ให้มันออกนอกเส้นได้ค่ะ ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เวลาระบายสีก็ขึ้นและลงไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ระบายประตูนะคะ teacher ใช้สีฟ้าค่ะ ต่อมาที่เหลือก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ teacher ก็ใช้สีส้มค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เมื่อเราระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดค่ะ teacher ก็จะตัดตามรอยปะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังใช้กรรไกรไม่คล่องนะคะ ก็สามารถให้ผู้ปกครองที่บ้านนะคะ ช่วยหนูตัดได้นะคะ ค่อยๆตัดทีละรูปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ teacher ก็กำลังตัดรูปรถยนต์อยู่ค่ะ เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะเอารูปไปวางไว้ที่ต่างๆนะคะ teacher ก็จะตัดกระดาษใบกิจกรรมตามรอยปะอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ และเด็กๆจะสังเกตเห็นรอยพับครึ่งไหมคะ อันนี้ก็ตัดตามรอยค่ะ เพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนในแต่ละรูปไปใส่ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราก็จะมา เลือกนะคะว่าเราจะให้สุนัขของเราไปอยู่ตรงไหนดีคะ เด็กๆสามารถเลือกให้สุนัขของหนูไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ตามที่หนูชอบค่ะ ต่อมานะคะเป็นรูปคุณแม่ค่ะ ต่อมาก็เป็นรูปคุณพ่อนะคะ ต่อมาก็เป็นตัวของหนูค่ะ และรูปสุดท้ายก็จะเป็นรถยนต์ ค่ะ ใบงานต่อไปหน้า 26 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพกบค่ะ ตอนนี้นะคะ teacher ก็ระบายในส่วนของลำตัวและขาเสร็จไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มระบาย ชิ้นส่วนต่อไปค่ะ เด็กๆค่อยๆระบายสีนะคะ สามารถเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการของหนูค่ะอยากให้กบหนูมีสีอะไรหนูก็ระบายได้เลยนะคะ แต่ว่าระมัดระวังอย่าให้มันออกนอกกรอบมากจนเกินไปนะคะ teacher ก็อาจจะเปลี่ยนสีได้ค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดให้ตรงตามรอยเส้นประที่เขากำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเด็กๆของ teacher นะคะ หลายๆคนสามารถใช้กรรไกรได้คล่องแล้วค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังทำไม่ได้นะคะ หนูก็ให้ผู้ปกครองที่บ้านช่วยตัดค่ะ นี่พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมา ขั้นตอนต่อไปเป็นการพับ ตามรอยที่เขามีให้เรานะคะ พับขาข้างหน้าก่อนค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นพับส่วนข้างหลังค่ะ เห็นรอยนะคะ เด็กๆค่อยๆพับค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆกบของ teacher เสร็จแล้ว
นะคะเด็กๆคะวิชากิจกรรมสร้างสรรค์ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะนี่ค่ะเด็กๆคะเด็กๆมาดูกันซิว่าตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคะเป็นสัตว์ที่ชอบกินแมลงค่ะแล้วก็ร้องอบอบด้วยตอบได้หรือยังคะ มันคือกบน้อยนี่เองค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆสามารถทำแล้วก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆที่บ้านได้นะคะ วันนี้นะคะ Teacher เอก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ